นะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมฟรีฟายกันนะคะโอเคเนาะเดี๋ยวเราจะไปเอาของก่อนเพราะว่าเขาเอาของมาให้เราเนาะอันนี้ไม่มี ก็เหมือนจะมีคนเชิญเรามานะคะแต่ว่าคือมันเอาไม่ได้อะ เพราะเพื่อนเราเยอะแน่นอน ก็คือเราอยากได้ชุดแบบนี้มากเลยแต่ว่า คือเราเพชรน้อยมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราไม่ใช่คนแข่งเกมนะคะเราก็เลยเล่นไม่เก่ง <laughs> ก็มาเอาของมาทำ ที่เขาให้เรามา อันนี้ ยังไม่ได้นะคะก็เดี๋ยวรอนิดนึงเนาะ อันนี้รอแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้นะคะแต่ว่ามันยังไม่ได้หรอก นี่ เยอะมากๆเลยก็ตรงนี้ด้วยนะคะโอ้อันนี้มีหมดเลยอะ โอเคนะคะเดี๋ยวกดเข้าไปดูไหม ไม่ใช่นี้ โอเคนะคะ อันนี้มันเอาไม่ได้ตลอดเลยอะ ไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปเล่นแมป 4-4 กันเลยเนาะ เล่น ธรรมดาดีกว่าเนาะ คือเล่นแมปแรงหลายวันแล้วนะคะเพราะว่าเล่นแมป 4-4 แบบแรงหลายวันแล้วนะคะก็เลยจะมาเล่นแมปแบบอื่นบ้างเนาะเป็นแมป 4-4 ที่แบบ มีหลายๆด่านแบบรวมกันเลยเนาะ โอเคนะคะตอนนี้ก็มาเล่นแล้วนะคะเราจะมาซื้อไอวอลกัน เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าใช้ตัวนี้ ดีกว่าเนาะ ป่ะ อุ๊ยทำไมเขาเป็นตัวอย่างนั้นล่ะ เพื่อนวิ่งตันนะคะ ผู้ชายคนนี้วิ่งไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาคนกันนะคะ คือเราชอบขึ้นมาตรงนี้มากอะทุกคน มันตรงนี้มันบัง อึ๊บ เพื่อนๆไปก่อนเราอีกเนาะ นี่ไงคุณ แกโดนแน่ เดี๋ยวโดนเลย ฉันอยู่ใกล้แกด้วยนะ เฮ้ยเธอเดี๋ยวฉันจะไปช่วยเธอยิงเอง โอเคเพื่อนยิงไปเลยนะคะ อุ๊ย ใครยิงฉันเนี่ย What เพื่อนเราต้องมาอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่จะไม่เข้าวงบีบเด็ดขาดอุ๊ยมันมาแล้วไม่ โอ้ยเฮ้ยทำไมเขารอดอ่ะคน เรางงอ่ะ ทำไมเขาถึงรอดก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรนะคะ เราจะซื้อปืนอะ แต่ว่าเราซื้อปืนไม่ได้นะคะ เอาอันนี้ไปก่อนเนาะ โอเค ไป ไว้ไปย่อให้เพื่อนได้เหรอ เธอเราเป็นตัวผมสั้นเหมือนกันนะ แต่ว่าฉันแค่ไม่ได้ใส่หมวกอะ <laughs> ฉันไม่ได้ใส่หมวกไง โอเคนะคะ มีแค่ผู้ชายคนเดียวนะคะ ผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ โอเคไปเลย คือเราเป็นสายลุยนะคะ แต่เรายิงไม่เก่งนะคะ อุ้ยมันแก้ เธอยิงเคยยิงฉัน ฉันจะแก้แค้น ถ้าแบบมีคนไปด้วยเราก็จะไปนะคะ อุ้ยหืม อุ้ยเพื่อนมาชุบเราด้วยนะ เธอมาชุบเราก่อน อุ้ยนายมาชุบเราก่อนสิ อ้าว โอ้ยอุ้ยขอบคุณขอบคุณ ฉันขอบคุณเธอมากเลยนะ พันยาก่อน เดี๋ยวขอไปนั่งพันยาก่อนค่ะ โอเคพันยาพันยา โอ้โหไปเอาของมาอีกโอ้โหเสียดายดิ อุ๊ยมีของอยู่นะ โอเคค่ะอ่ะชนะเฉย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย โอเค ตอนนี้ก็มาได้แล้วนะคะ โอเคนะคะซื้ออะไรไม่ได้เลยจริงๆนะคะตอนนี้ โอเคพวกเธอทำอะไรเหรอ ฉันทำด้วยฉันขอทำด้วยสิเพื่อนเราเป็นเพื่อนเดียวกันโอเคอ้าวเพื่อนโอ เคมาเข้ากับฉันมาเข้ากับฉัน อุ๊ย เพื่อนทำเป็นได้ไงเราก็ทำเป็น ไป คือเอาตามเพื่อนคนนี้ไปดีกว่าเนาะ เขายิงไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะเพราะเขาตอนนั้นเขาก็กำลังจะตายนะคะมีครั้งหนึ่งเนาะ เฮ้ยมีคนนึงเลิกเล่นแล้วเฉย มีคนนะคะมีคน จะยิงเธอให้ได้เลย ว้ายแม่จ๋าหนูจะตาย ฮะ มาชุบเราหน่อยสิ ไม่มีมาชุบเราเลยอะ คนจะตายอยู่เละ เพื่อนมาชุบเราหน่อย ขอร้อง เลือดตอนนี้หมดแล้วนะคะตาย โอเค ตอนนี้เข้าวงบีบไปเลยนะคะ เพื่อนของเขาเนาะก็จะมีเพื่อนผู้หญิงนะคะ ไม่รู้นะคะว่า คนที่เขาเป็นนักล่าของเราเนี่ยเขา มีเพื่อนเป็นผู้หญิงกี่คนนะคะ หรือว่าอาจจะมีผู้ชายแต่ว่าผู้ชายอาจจะไปยิงที่อื่นก็เป็นได้ คนนี้นะคะคนนี้เลิกเล่นแล้วนะคะแต่ว่าคนผู้ชายคนนี้เนี่ยแล้วก็ผู้หญิงเสื้อสีแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยที่ ใส่กางเกงสีขาวเนี่ยเขานะคะยังไม่เลิกเล่นนะคะคือตอนนี้เนี่ยเรามีเพื่อนแค่2คนเท่านั้นนะคะแต่ว่า เพื่อนอีกคนของเรานะคะเขากดออกไปแล้วนะคะหรือว่าแบตเขาอาจจะแบตหมดอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ คือพี่เกดอยากกระโดดไปตรงข้างๆตรงข้ามบ้านหลังนั้นมากเลยแต่ว่าพี่เกดกระโดดไม่ค่อยได้นะคะแล้วมันก็ตกอีกครั้งนะคะแล้วก็น่ากลัวมากเลยค่ะ เพื่อนเธอโดนยิง เพื่อนเธอโดนยิงจริงๆด้วยเพื่อน อุ้ยเราไม่กล้าไปอ่ะอุ้ย อันนี้กระโดดลงมานะคะอุ้ยเธอเดี๋ยวฉันชุบเธอเอง คือเรามีไอบอลแต่เราไม่ตั้งนะคะ โอเคเพื่อน อุ้ยพันยาก่อน ไม่ต้องพันยาก็ได้นะ เพราะเราเลือดเรามันเยอะอยู่เดียว วะ มาชุบเราก่อนโหดูสิ คนไม่ดีเลย มาชุบเรา โอเค อุ๊ยอันนั้นไง ว่าแล้ว
มันไทยมาก เนี่ยเหมือนจับอันเนี้ยแต่ก็ ปึ๊บ
เฮ้ย
เหมือนเขาจะจุ๊บอย่างนี้เลยอะ
เราจะเรียกปืน อันนี้แล้วกันนะคะ โอยานะคะเพราะไม่มีใครมาชุบเราเลยนะคะ พอมาชุบเราเราก็ตายนะคะ เอ้ยมีอันนี้เยอะมากเลย ฉันจะเอาให้เธอเบิดเลยฮ่าฮ่าจะได้คือพี่เกดได้ลูกกระสุนเยอะมากอะ ได้ทั้งยาได้ทั้งอะไรโอเคเนาะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะคะ นอน นอนตรงเตียงโอเคนอนเฮ้ยอย่ามานอนสิ ไปนอนเตียงฝั่งอุ่น เอ้ย เช้าแล้วเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อน
เต็มไป
อ๋อห้องอาบน้ำ โอเคห้องอาบน้ำอื้อก่อน โอเค อื้อเสร็จแล้วก็ล้างมือชึบชึบชึบโอเคต่อไปนะคะเราเฮ้ย นั่นมันเพื่อนเราไปยิงคนนี่ไปชุบเพื่อนดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวจะไปเอาปืนในตู้ก่อน ใช่ปืนในตู้นี่ไงชึบชึบชึบโอเคเอาปืนมา2อันก็คือปืนอันเล็กกับปืนอันใหญ่ เฮ้ยเลือดจะหมด พันยา เฮ้ยมันไปชุบแล้วเพื่อน มันไปชุบกันแล้วอะ เราต้องไม่รอดแน่นอน วะเฮ้ยเรามียา ใช้ยา อย่าเพิ่งใช้ยาเฮ้ย อุ้ยใช้ยา นั่นไงมันสีแล้วทุกคนตอนนี้แค่ชนะเรา เสียดายนะคะไม่เป็นไรเนาะ โอเค เราจะบวกเพื่อนไว้เนาะ ไปเลย เลย คือแบบเราชอบบวกเพื่อนมากๆเลยนะคะถ้าเราชอบเพื่อนที่แบบ เฮ้ยเขาแบบตัวสวยดีนะเราอยากเล่นกับเขาอีกจังเลยอะแต่ว่า เราอะ เล่นกับเขาไม่ได้ใช่ไหม เราก็จะบวกเขาไว้นะคะ แต่งตัว โอเค คือก็จะมีผมอันนี้ด้วยนะคะแต่ว่าเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ ก็จะมีอันนี้ประเทศไทยนะคะ เขาเป็นคนประเทศไทยเหรอทุกคนทำไม โอ้ยมีคนเชิญมาด้วยเฮ้ยทุกคนคนนี้นี่แสดงว่าเขาต้องบวกเราเพิ่มไว้แน่นอนนะคะ เขาเปิดไมค์หรือเปล่า เขาน่าจะไม่เปิดไมค์นะคะ แต่ว่าคือยังไม่กดเล่นดีกว่าเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวถ้าเรา แต่งตัวได้เมื่อไหร่เดี๋ยว รีบ โอเคนะคะพร้อมเล่นแล้วเพื่อน ทำไมเพื่อนเป็นตัวเก่าอย่างนี้ล่ะ เพื่อนไม่มีตัวใหม่หรอ เฮ้ย โอเค ก็รอไปรอไป เห็นนะคะ ซื้อไอบอลอึ๊บ ตอนนี้ซื้อไม่ได้แล้วนะคะได้ไอบอลแค่อันเดียวนะคะ มีผู้ชายหนึ่งคนทำไมเขาเหมือนผู้หญิงจังอะ เขาน่าจะเป็นผู้หญิงนะเราว่านะ อุ๊ย ไปเล่นเหมือนเดิม เพราะว่าอยากเล่น อึ๊บ อึ๊บ โอเค ร้องสุดชีวิต โอ้ยตื่นเช้าแล้วโอ้ยเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนเฮ้ยแกเข้ามาเหรอเฮ้ยไม่ได้ใช้ปืน เอ้ยโอ้ย สวยเลยทุกคน มาชุบเพื่อนอะ คือชอบกางเกงนะคะแล้วก็เสื้อนะคะแค่นั้นเนาะ โอเคปืนนี้ใช้ดีนะคะใช้ดีมากปืนเนี่ย เพราะว่านะเฮ้ยไอตัวนี้มันเป็นเพื่อนเราเหรอทำไมมันเหมือนไอโจรตัวนั้นจังอะ โจรที่เพื่อนมันมาชุบอยู่อะ อันนี้เขาน่าจะเป็นผู้หญิงนะคะเราย่อให้เขาดีกว่าเนาะเขาน่าจะเป็นผู้หญิงนะคะ เพราะว่าขาเขาเหมือนผู้หญิงมากเลยเนาะ โอเค พวกเธอว่าไหมฉันว่าเขาเป็นผู้หญิงนะ เธอต้องเรียกเขาว่ากระเทยนะเพราะว่าเขาดูเหมือนกระเทยนะคะเพราะว่าผมเขาเป็นผู้ชายนะคะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยเหมือนผู้หญิงมากแบบ โคตรจะเหมือนเลยอะ ชีวิตเจ้า ก็ไม่พอ มีบอนอ คนฮักหญิงพิเศษ โอ้ยมันอยู่ตรงนี้ทุกคน โอ้ยฉันยอมเลื่อนหมดก็ได้ ฉันจะกดออกเลย เฮ้ยมันพันยาด้วยทุกคน เอาปืนเนี่ยชอบปืนนี้มากเลยแต่ว่ามันไม่ได้ยิงดีหรอกนะทุกคนแต่ว่าคือชอบรูปร่างของมันเฉยๆนะ โอเคชอบมาก เพื่อน สวัสดีเธอ เขาชื่อนี้นั่นเองนะคะเราคิดว่าใครเชิญมาเพราะว่าเขาน่าจะเป็นเพื่อนของเรานะคะเราชอบตัวนี้มากเลยอะทุกคน เฮ้ยเธอฉันโยกให้เธอ ฉันย่อให้เธอก็ได้เธอน่าสงสาร ไอตัวนี้ไม่น่าสงสารนะคะตัวที่มันผมหยิกๆเนี่ยเราไม่ชอบเลยเนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ยไอตัวเนี้ยเราไม่ชอบเท่าไหร่นะคะ อยู่ข้างบนใครก็รู้ เฮ้ยเธออย่าขึ้นไปนะ ถ้าเธอขึ้นไปเธอโดนนะ มันอยู่ตรงนี้ทุกคนมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยน่ากลัวไอตัวเนี้ยไอตัวนี้ยิงเก่งมากอุ้ยแม่ จุบหนูก่อน คนนั่นไงว่าแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นแมปธรรมดาดีกว่านะคะ โอเคเราจะกดออกไปเลยนะคะ โอเคกดออกกดออกไปเลยเล่นแล้ว คือ เดี๋ยวเราจะอยากจะเชิญเพื่อนคนนึงไปนะ เดี๋ยวเราจะลองเชิญทุกคนไปเด เชิญทุกคนไปเลยทุกคน โอเคนะคะแต่ยังไงถ้าเราเล่นมือ ลืมค่ะยังไม่ได้ทำเลย คืออยากเล่นแบบ44แบบแรงมากอะเอ้ยแบบธรรมดาแบบแรงมากอะคือเราชอบ ธรรมดาแบบแรง อ่ะเอานี้ไปก่อน คือยังไงยังไงเราก็จะได้เล่นกับเพื่อนนะคะ คือถ้าแบบเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราเล่นน่ะ มันก็จะแบบก็จะมีเพื่อนให้นะคะ แต่ว่า คือถ้าเราไม่เล่นกับเพื่อนก็จะไม่มีใครชุบเราเนาะ ไปชุบ ฉันไม่อยากได้ไอ้อันเนี้ย เคดีนะคะที่เรายังไม่ได้เอานะ ดีถ้าจะเล่นได้ คือมีวันนึงคือเราเล่นกับน้องเฟอร์อะคนเดียวทีเนี้ย เรากับเพื่อนอะโดนยิงกันทั้งหมดเลย โดนยิงกันทั้งหมดทุกคนเลยทุกคน ทีเนี้ย เกือบจะชนะแล้วเหลือแค่4คนอะคือคนที่ยิงเรานั่นแหละเนี่ยเห็นไหมยังไงเราก็จะมีเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนของเราก่อนเนาะ เพื่อนของเราอยู่ในนี้เนี่ยเด็ก แต่ไม่รู้นะว่าใคร นี่คนนี้ เราตามคนนี้ไปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะว่าเรามีเพื่อนคนไหนบ้าง ก็ผู้ชายคนนี้ เพื่อนของเรามีกี่คนล่ะ อีกคนอ่ะ แล้วเพื่อนเรามีเยอะไม่ใช่เหรอ ก็ผู้ชายอีกคนนะคะ ก็เพื่อนของเราล่ะ ผู้ชาย เพื่อนเรานะคะ มีผู้ชาย ประมาณเท่าไหร่นะ ผู้ชาย3คน คือคิดว่าจะมีเพื่อนผู้หญิง เพราะว่าคือมีวันนึงเราเล่นกับน้องเฟอร์แล้วทีเนี้ยเรากะว่าจะไม่ได้เล่นกับเพื่อนไง แต่ว่าคือวันนั้นน่ะมีเพื่อนผู้หญิง ทั้งหมดเลยทุกคน คนนี้ค่ะเป็นคนพาลงนะคะเดี๋ยวลอง แบบเปิดไมค์ฟังคน โอเคปิดไมค์ พร้อมลงไป เพื่อนๆ คือมีคนนึงเขากดออกอ่ะทุกคน โอเคนะคะ เราจะไปลงไปตรงนู้นนะคะ เพราะว่า ไอคนนี้มันน่าจะเป็นเพื่อนกัน คือเราอยากได้ร่มใหม่มาก อ้าว เฮ้ย เพื่อน นายแตกแยกกับคนอื่นเยอะจริงๆเลยนะเนี่ย คือเราจะตามเขาไปเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวเพื่อนจะชุบเราไม่ทันนะคะ ถ้าเราโดนยิงนะคะ เราต้องหวังแต่คนชุบนะคะ เพราะว่า เพื่อนนี่แหละที่จะชุบเราได้แค่คนเดียว ไป คือมีวันนึงอ่ะ เราอ่ะเจอคนทีเนี้ยเรายังไม่ได้เอาปืนเลย เพราะว่าคือตอนนั้นน่ะเราเพิ่งลงไง ทีเนี้ยพอเราเจอคนน่ะ ทีนี้คนน่ะ มันมีปืนอะไรหมดแล้วทีเนี้ย แต่ตอนนั้นเราก็กลัวทีเนี้ย เราเห็นตอนเราเล่นแมปสีอ่ะ มีคนผู้ชายคนนึงอ่ะ เขาอ่ะเป็น เป็นศัตรูกับเราไง ทีนี้เขาก็ใช้มือต่อยเราเขาไม่ได้ใช้ปืนเลยนะ ทีนี้ลองใช้มืออ่ะแล้วก็ลองวิ่งกดวิ่งแบบนี้แหละ ทีนี้เราก็ใช้มือต่อย ทีเนี้ยมันต่อยอ่ะ มันต่อยได้เฉย คือทีนี้เราก็เชื่อเลยว่า โอเค ฉันจะต่อย ฉันจะใช้มือต่อยเนี่ยแหละ เพื่อนไปอยู่ไหนอ่ะ เพื่อนอยู่ตรงนี้นะคะ อุ๊ย คิดว่าเลือดจะหมดซะแล้ว อ๋อ คนนี้นะคะที่เปิดไมค์ อุ๊ย เจอปืนเยอะซะด้วย เพื่อนรอเราด้วยเพื่อน อุ๊ย เจอของ เราจะไม่นึกถึงเพื่อนนะคะ เราจะเอาแค่ปืนเท่านั้นนะคะ โอเค อุ๊ย เพื่อน ทำไมเธอชอบวิ่งหนีเราอ่ะ เดี๋ยวโดนเลยนะ โอเค เอาอะไรไม่ได้นะ กินเห็ดนะคะ กินเห็ด ก้มๆนะคะ ก้มๆลับๆมองๆ ก้มๆลับๆมองๆ อันนี้ยาเอาไม่ได้นะคะ คือของกระเป๋าเรายังไม่เต็มเลยอะ ทำไมเอาอะไรไม่ได้เลยอะ อันนี้ อุ้ย เอาได้ เอาได้ เอา อันนี้คือจะเป็นอะไรเนี่ย อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะ เพื่อนเพื่อนนายอยู่ไหน ฉันคิดว่าโจรนี่ คือเพื่อนน่ะ คือทรง คือเพื่อนๆน่ะ เพื่อนๆผู้ชายของเราอ่ะ คือแบบใส่หมวกเหมือนกันหมดเลยทุกคนทีนี้เราแยกแยะไม่ออกเลยอะ โอเคไป เปิดไมค์อะไรเยอะแยะเนี้ย เฮ้ย เธออันนั้นให้เราหน่อยดิ เราได้ไม่มีปืนแล้วเนี่ย เฮ้ย อ่ะ เอาไม่ได้อีกแยะ ไม่น่าเลย อันนี้เอาไม่ได้อีกแยะ นี่ แล้วมันจะได้ของเมื่อไหร่เนี่ย เอาไม่ได้อีกแยะ ฉันไม่เอาเลยกะ เฮ้ย ฉันไม่อยากเอารูปร่างแบบเนี้ย เอากระเป๋านี้ออกนะคะ ทีนี้เราก็จะเอานี้ เฮ้ย เราอยากได้นี้ โอ้โห อะไรเนี่ย เพื่อนวิ่งเร็วมากอะ เรายังไม่ทันได้ไปเลย เพื่อนเปิดไมค์นะคะ แต่ว่าเราจะ ไม่ให้ได้ยินเสียงเนาะ เพื่อนรอเราก่อน นายต้องรอเรานะ เราเป็นผู้หญิงนะเธอ นายต้องรอเรานะ เธอต้องเสียสละให้ฉันนะ เพราะฉันอาจจะเป็นรุ่นน้องเธอก็ได้นะ ต้องเสียสละให้ฉันด้วยล่ะ เฮ้ยทุกคนทำไมเราใส่ อุ๊ย คือเราไม่อยากใส่เพราะว่าเราชอบเสื้อ เราก็ต้อง ให้ทุกคนเห็นเสื้อเราหน่อยนะ อยากได้ดาบอะ ไว้ ยา โอเค ยา ได้ดาบแล้ว เนี่ยเพื่อนได้อะไรก็ไม่รู้กระโดดพร้อมกันหมดเลย นี่นะคะกระโดดกระโดดกระโดด กระโดดกระโดดกระโดด โอเค กระโดดไปเหมือนเดิมนะคะ เมื่อไหร่จะเจอคนสักทีเนี่ย คือแมปธรรมดาเนี่ยเวลาเล่นน่ะ ก็คือจะแบบ ไม่ค่อยเจอคนเท่าไหร่นะคะจะเจอคนยากมาก อุ๊ยเธอจะให้ฉันเอาอะไรเหรอฮะ ฉันเอากระเป๋านี้ก็ได้เธอ นี่น่ารักมาก เพื่อนเขาลงมาเลยนะคะ โอเค ออกทำไม คือเราอยากได้ทรงผมผู้ชายแบบเพื่อนมากเลยอะแต่ว่าเราไม่มีเพชรเยอะเนาะก็เลยแบบไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะ เอาไม่ได้อีกแล้ว เลยเนี่ยเฮ้ยตรงนี้เหมือนเคยได้เล่นแบบ44เลยนะเนี่ย น่าจะใช่ละมั้ง อุ๊ยได้ยาอุ๊ย ได้ลูกกระสุนด้วย เหมือนจะไม่ได้ลูกกระสุนนะอุ๊ยเจอยาเอาไม่ได้อีกแล้ว ไม่ได้อะไรสักอย่างเลย ของยังไม่เต็มเลยทุกคน เพื่อนลงมาได้แล้วเพื่อน เธอว่าเราจะเจอคนชาติไหนเนี่ยฉันไม่เจอคนสักทีเลย อุ๊ยเธออย่าไปยิงมันนะ เดี๋ยวมันแตกเลยนะเฮ้ย ควันถ้าเจอคนตรงนี้นี่แบบโชคดีมากมาแอบในควัน ฉันไม่เอานะ ไปเนาะ เพื่อนรอเราก่อน เพื่อนนี่วิ่งไปไหนมั่วซั่วกันรั่วตัวตัวจริงๆเลย เปิดมาอยู่นั่นแหละ
เตาแกม
นี่เพื่อนเราเนาะ เล่นแบบธรรมดาเนาะ ธรรมดาพี่เล่นแบบธรรมดานั่นแหละ
แล้วเพื่อนใครเชิญไปอ่ะ
พี่เนี่ยแหละพี่ชวนเขาไป
เอาเหรอ ขอถ่ายคลิปด้วย
เฮ้ยอย่าเพิ่งทาย
เอ้าก็หนูถ่าย
อย่าเพิ่ง แม่บอกเฟอร์ซี่แม่ เฮ้ยเราคงเอาไม่ได้หรอกมั้ง เฮ้ยทุกคนมีคนเข้าไปในนั้นเลยอะ คนว่าไหม เมื่อกี้เหมือนสังเกตเหมือนมีคนเข้าไปเลยอะ ไม่อย่าอัด แม่เฟอร์จะอัดคลิป อย่าให้เฟอร์อัดเฮ้ยฉันจะกิน เฮ้ยฉันจะกิน เฮ้ยเดี๋ยวโดนเลย
โดนตก
เพื่อนรอเราก่อน เพื่อน เพื่อนนี่ไม่รอเลยอะ เฮ้ย กล่องอะไรเนี่ย โอ้ย คิดว่าอะไร เอาได้ โอ้ย เอาไม่ได้แยะ โอ้ย เดี๋ยวมาเปลี่ยนปืนดีกว่า เฮ้ย เอาได้ โอเค เฮ้ย เธอจะโหนไปเหรอ ให้ฉันโหนไปด้วยสิ เพื่อนรอฉันก่อน โอ้ย ตายตายตาย ไม่ชอบอ่ะทุกคน เฮ้ย ไม่ เพื่อนฉันจะไปกับเธอ โอ้โห เออชนต้นไม้ไปเนี่ย อือหือ ตายแล้ว รอฉันก่อน ไม่รอเราเลยอ่ะ เพื่อนไม่รอเราเลยอ่ะ อุ๊ย เพื่อนตรงนี้มันเป็นระเบิด เนี่ยมันเป็นระเบิด
ไปอ่านเลยไปอ่าน
เพื่อนเพื่อน
เกรทมาอ่านนิยายให้น้องอ่านบ้าง
โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอ ตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Great and Ferry Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย